สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกจนะครับ CAG ตัวใหม่ CAG OFA หรือ CAG One for All นะครับ ใน box set เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือตัวจออย่างเดียวสำหรับลูกค้าที่เคยติดงาน CAG ไปแล้ว แบบที่2เนี่ยก็คือ box set แบบที่มีกล่อง OBD unit แล้วก็ รีโมทไปเพิ่มด้วยนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือภาษาไทยให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นเจ้าเดียวที่มีคู่มือภาษาไทยให้นะครับ มีคลิปรีวิวหรือคลิปสอนใช้ลง YouTube นะครับมีสอนใช้กันเรื่อยๆนะเป็นที่เป็นคลิปวิดีโอ สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับ ช่องทางจำหน่ายของในร้านก็มีทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน Shopee นะครับ เรามาดูตัวเกจกันเลย โอเค ตัวเกจนะครับ หน้าจอกำลังดีนะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ขนาดก็ประมาณมือถือของเรานั่นแหละครับ นะตัวฐานดีไซน์ใหม่นะครับ สวยงาม ด้านหลังเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามเหมือนเดิม โอเค ทีนี้ แม้ว่าจะมีไซส์นะที่ลงไว้ในเว็บแล้ว บางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าขนาดมันเป็นประมาณไหนนะครับ ผมจะเทียบกับจอ ZD เดิมให้ดูนะครับ โอเค นี่ ไซส์เทียบกับจอ ZD เดิมนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แต่ไม่จะใหญ่เกินไปนะครับ ลูกค้าอยากติดคอนโซลติดกระจกได้เหมือนเดิมนะครับ ติดต่อจาก ZD ก็ได้นะ ติดต่อกันแบบนี้ หรือว่าบางคนนะ อยากแบบหรูๆไม่ซ้ำใครหน่อยก็เอามาวางไว้กลางเรือนไมล์นะ แทนเรือนไมล์บางเรือนไมล์เดิมเลยแบบนี้ ผมว่าตรงนี้ก็ขึ้นสวยอยู่ครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลอง on เกจกัน โอเค เกจขึ้นมาแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆของเกจเนี่ย ก็ยังทำงานได้ปกตินะครับนะ วัดแม่นยำเหมือนเดิม วัดรอบ วัดบูสนะครับ เวคคัม ไฟ นะ อุณหภูมิหม้อน้ำ ค่าสำคัญต่างๆ ยังคงมาครบเหมือนกับตัว CNG ข้างหลังนะครับนะ แต่ความคมชัดและความสวยงามนี่ กินขาดแน่นอนครับ ใครชอบ <coughs> วันนี้ก็จะมารีวิวเบื้องต้นนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยจะเป็นปุ่มสัมผัสนะครับ เป็นปุ่มสัมผัส ก็ปุ่มด้านข้างเนี่ยใช้สำหรับ ผมจะบอกงี้แล้วกัน ปุ่มด้านข้างเนี่ยใช้เกี่ยวกับ Set Display ทั้งหมดนะครับ คำว่า Set Display ก็คือเซตความสวยงาม เซตการจัดตำแหน่งของค่าเตือนต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาให้ดูเบื้องต้นนะครับ โอเค ในเมนูแรกเนี่ย Display Setup เนี่ย เป็นการ Setup นะครับ ในส่วนของไฟบาร์ข้างนะครับ นี่ Side Indicator นะครับ เป็นการ Setup ในส่วนของไฟบาร์ข้าง ตอนนี้รถผมเซตไฟบาร์ข้างตัวนี้เป็นสีแดงอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นให้ลูกค้าดูนะครับ นี่เริ่มเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมครับ นะ ของจริงนี่เป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ แต่กล้อง ภาพในกล้องไม่ขึ้น โอเค นี่ เดี๋ยวกดโฟกัสให้ก่อน นะตอนนี้ไฟบาร์ข้างเป็นสีประมาณม่วงๆออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ โอเค ต่อมาในหัวข้อต่อไปนะครับ Sequence LED เนี่ยจะเป็นการเซตไฟ บาร์เตือนข้างบนนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะให้วิ่งจากซ้ายไปขวา ขวามาซ้ายหรือวิ่งชนกัน ตอนนี้เป็นสีออกฟ้าๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสีไฟบาร์บนให้ดู เป็นสีม่วงแล้วนะครับ แดงนะครับ อย่างที่บอกในหัวข้อนี้ หัวข้อต่อมาเป็น Time Attack นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้รีวิวให้ดู นะ หัวข้อต่อมาคือเป็น Display Item Setup จะเป็นหัวข้อหลักๆนะครับ ที่จะมาเปิดให้ดูในตัวนี้ เพราะว่าสำคัญสุด นะ เกี่ยวกับความสวยงามนะ กดเข้าไปเลย แล้วกดเข้าไปต่อเลย นี่ เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เราเปิดมาตอนแรกนั่นแหละครับ เราสามารถมา customize เนี่ยหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ อย่างตอนนี้ในส่วนของ tachometer ที่เป็นวัดรอบเนี่ย เราตั้งไว้อยู่ที่ 9,000 รอบนะครับ ก็เหมาะสำหรับรถเก๋งนะครับ เบนซิน เราสามารถมาจูนใหม่ได้ นี่ผมปรับไปที่ 11,000 รอบจะเห็นความแตกต่างจากเดิมนะครับ ตอนนี้เหมาะสำหรับรถที่ปลดรอบมาต้องการใช้รอบสูงๆปรับมาที่ 6,000 รอบนะครับสำหรับกระบะสายซิ่งกระบะบ้านเรานะครับ สามารถปรับได้อีกหลายอย่างครับ ต่อมาเป็น Turbo Intake นะครับ ก็คือบาร์ในนะครับ บาร์ใน บาร์ใน ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ Turbo อยู่ นะ เดี๋ยวปรับไปนี่ย้ายบาร์ใน ตอนนี้ย้ายบาร์ในเป็นบาร์น้ำแล้วนะครับ น้ำนี่วิธีอ่านค่าก็อยู่ประมาณ 80 กว่า 90 กดไปอีกเป็น oil นะครับ อุณหภูมิ oil นี่ ตัวนี้เป็นวัด vacuum นะครับ ขึ้นลงตลอดวัดได้จริงนะครับ กดลองมาเป็นบาร์ข้างบ้างครับ โอเค ตัวนี้นะครับ 4 ตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากรู้ค่าอื่นๆนะ มา customize ได้เลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอา EXT ออกนะครับ แบบผมกด เลยอีกแล้ว เอาเป็นโวลต์แล้วกันครับ เปลี่ยนโวลต์นี่เห็นไหมเปลี่ยนโวลต์เป็น EXT แล้ว เปลี่ยนตัว ล่างโวลต์มาเป็นน้ำแล้วนะครับ เพราะตอนแรกตอนนี้น้ำไม่โชว์นะครับ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของที่เป็นทัชสกรีนนะครับ ส่วนในการตั้งค่าเตือนต่างๆ เนี่ย ก็ยังคงต้องใช้ตัว จอ เดิมเป็นตัวสั่งงานนะครับ หรือว่า ใช้ตัว รีโมท นะรีโมทที่เป็นของ CNG เองเป็นตัวสั่งงานนะครับ ตัวรีโมท ก็เป็นที่มาของว่าทำไม box set ต้องมีรีโมทไปด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ของมีเลยตอนนี้นะ ทาง Facebook นะครับ หรือว่าทาง Shopee ทาง Shopee ก็จะสะดวกนิดนึง คือจะมีระบบผ่อนเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดปิดเกจดูอีกทีแล้วกันครับ ตัวนี้เป็นปิดเกจนะครับ ด้านหลังเป็น CAG เหมือนกัน on โอเคครับ เบื้องต้นคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณครับ